สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับย่าอาชินะคะ ก็มาดูสองแสบนะคะ มาดูสองแสบ นอนนอนไปนอนนอนนอนแล้ว โก้ล็อกกี้ เลโก้ เลโก้ไปนอน จ้ะก็มาดูสองแสบนะคะ เจ้าเลโก้นะคะ กับเจ้าล็อกกี้นะคะ เลโก้ จะบอกง่ายกว่าเจ้าล็อกกี้ เจ้าเลโก้จะบอกง่ายกว่า เลโก้ เลโก้จะได้กลับกกอกแล้วนี่ บอกไม่ฟังเลยให้นอนให้นอน ยังดื้ออยู่ไม่ให้กิน กลับไหมกลับกกอกไปอยู่กับเอนไหม ถ้าไม่อยากกลับกกอกพากันนอนอยู่นอน ถ้าไม่อยากกลับกกอกนอน นอนที่ไหนก็ได้ขอให้นอน ใช่แบบนั้นแหละ ถ้าไม่นอนได้กลับกกอกแน่นอน ถ้าไม่อยากกลับกกอกนอน โอเคแบบนี้แหละ จะได้บอกง่าย บอกง่ายจะไม่ได้กลับกกอกถ้าบอกง่าย ถ้าใครบอกยากได้กลับกกอกวันนี้ จะไปส่งเลย นอนอยู่ นอนนะ ถ้าไม่อยากกลับกกอกนะ ดูค่ะดูดูพี่น้องสองแสบกลัวได้กลับกกอก นอน ถ้าใครไม่นอนได้กลับกกอก นอน อ่ะโกเลโก้เราจะได้กลับ เลโก้ นอน ถ้าไม่นอนได้กลับกกอกนะ นอนเร็วได้โอเค อ่ะโอเคนะคะ นอนลง ถ้าไม่นอนได้กลับกกอกแน่นอน ไปอยู่กับแอนเลย ไปไหม ไปอยู่กับเจ้านิกกี้ ถ้าอยากอยู่กับย่านะ บอกง่ายๆ ไม่ดื้อ บอกอะไรก็นอน นอน ไปนอน นอนเร็ว โก้ เลโก้ เลโก้ไปนอน เลโก้นี่มันจะได้กลับกกอกนะเลโก้ นอนถ้าไม่อยากกลับ นอนเร็ว นอนอยู่ ถ้าใครไม่นอนได้กลับ ไปอยู่กับแอนกับอ้อเลย ถ้าใครไม่อยากกลับไปนอนเร็วนอน นอน โอเคนะ โอเค นอน นอน รู้ไหมให้นอนน่ะ ไม่ดื้อ ถ้าดื้อได้กลับกกอกแน่นอน โอเค อยู่นิ่งๆ เลโก้ เลโก้นอน ล็อกกี้ นอน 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 นอนนอนนอน FC กลัวได้กลับกกอก พากันนอนนิ่งนะคะ FC เพิ่นอยากได้กลับกกอกพี่น้อง ปกติจะดื้อเห่า กระโดดไปกระโดดมา พอปู่บอกว่าจะได้ให้กลับกกอก ให้ไปอยู่กับ นิกกี้นะ พากันนอนนอน นอนลง จักโก้ เลโก้ เลโก้นอน ถ้าไม่นอน ได้ไปกกอกแน่นอน ล็อกกี้ นอน เออ โอเค บอกง่าย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชิกกกอกด้วยนะคะ สวัสดี